ก็สภาพหน้าตา สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ หลอดมันคือเป็นจั่งซี้ นายหนึ่ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีน้องเล็กนะคะ น้องเล็กรอใจ เริ่มหนึ่งแล้วจะเป็นคนที่หนึ่งคนแรกเลยนะ แวะมาทักทาย เป็นคนบ่มีเวียกมื้อหนึ่ง <laughs> สวัสดีคุณมอสค่ะ สวัสดีนะคะ กินโชว์อีกพี่ว่ากินหยังโชว์เนาะ รู้สึกว่าอ้วน รู้สึกว่าอ้วนมากเลย รู้สึกว่าอ้วนมากเลยนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรโชว์ มีแต่ไลฟ์สดกินมื้อใดก็น้ำหนักขึ้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสี่ไลค์นะคะ สวัสดีสี่ท่านที่อยู่กับเต็มตอนนี้นะคะ ตอนนี้นั่งอยู่อัน ปตท. อยู่อเมซอนใกล้บ้าน อ้วนที่ไหนล่ะ พี่สูงนะ <laughs> น้ำหนักขึ้น รู้สึกว่าเป็นแขนใหญ่ๆ แต่ยังไม่ได้ชั่งดูเลย แม่น 60 แล้วบ่เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีหมู่บ้านเมียน้อยพุ้นนะ คุณเต็มเมียน้อยไหว้เด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีเมียน้อยนะจ๊ะ มาแล้วบัดนี้มาทั้งเมียน้อยเมียหลวงเมียใหญ่ เอาเข้าไป <laughs> สวัสดีหกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณออนอมนนะคะ สวัสดีพี่คนสวย สวัสดีค่ะ ผู้งามคือเก่า สวัสดีนะคะ แม่นไผน้อเมียน้อยนี่ ข้อยเป็นเมียเจ้า หมู่บ้านเมียน้อย สวัสดีครับ จากน้องเล็กนะคะ แม่นไผน้อหมู่บ้านเมียน้อยนี่ รวมพลคนเมียน้อยบ่ ชมรมเมียน้อย ชมรมคนมักผัวเขาบ่ หรือจั่งใด ชมรมป๊าเมียมาเลย คุณออนอมน สวัสดีครับ จากน้องเล็กนะคะ ใครต้องการประแจหรือใครทำช่องก็บอกได้เลยนะคะ ใครที่ต้องการเนาะ ใครที่ต้องการประแจทำช่อง เดี๋ยวเต็มใส่อันนี้ให้ อันน้องเล็กก่อน ล่ามโซ่หัวใจให้น้องเล็กก่อน ไม่เอาประแจ บ่เอาติ ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอา เดี๋ยว P'TEM ถอดออกให้ ใครที่ต้องการบอกได้เลยนะคะ บางคนค่ะ คือว่าใส่ให้แน่ แต่บ่บอกหั้นนะ สวัสดีหกท่านนะคะ รถหลายหลายพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่มีฮอดหม่องจอดรถมาแล้ว ปกติสิเคยมาจอดใกล้ ได้ไปจอดหน้าเซเว่น ได้ไปจอดหน้าเซเว่น ปกติแล้วจะกินกาแฟดำ งดแหน่มื้อหนึ่ง เมื่อคืนนี้คือนอนบ่หลับ เมื่อคืนนี้บ่ได้กินชา ถ้านอนเลยเวลา P'TEM จะนอนไม่หลับ ไปเฮ็ดคลิปหยังน้อมื้อนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณวิไลนะคะ สวัสดีค่ะ อยากเป็นสมาชิกไปนานๆ ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์จากคุณวิไลนะคะ รัวๆ เลย พี่วิไล สวัสดีครับ จากน้องเล็กนะคะ ลิ้นพันกันแล้วยังบ่ฮอดใด <laughs> ยังไม่ถึงไหนลิ้นพันกันละ วันนี้เพิ่มความหวาน กินหวานหลายอย่างแล้วล่ะ กินของหวานก็กินแล้ว เจ้าไปกินทอดปากเป็ดบ้านไผเมื่อเช้า คนนั้นแหละ อ๋อ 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 รู้แล้วค่ะจ้ะ เป็นตาฮักอันหมาน้อยแหม เป็นคนมักหมาน้อยตั้งแต่เป็นเด็กน้อย แต่ว่าตอนนี้อะไม่อยากเลี้ยงอะไร อเมซอน 70 บาทสิ พี่ ชานม 55 นะคะ 55 55 ถ้าเป็นชาเขียว 65 หรือเปล่า ถ้าเป็นอันกาแฟดำก็ 65 หรือเปล่า ถ้าเป็นอเมซอน 70 75 หรือเปล่า เมนูอันกาแฟอเมซอน ถ้าเป็นอันแบล็คคอฟฟี่ ฮันนี่เลมอนเนาะ 70 70 หรือ 75 ประมาณนี้ สวัสดีคุณพี่ปิยะนะคะ กินนำแน่เพิ่นว่า กินด้วยเพิ่นว่า มา มา มากินนะคะ อเมซอนหลายช้อน หลายซอน <laughs> อเมซอนหลายซอน สวัสดีคุณนำโชคจอมซนนะคะ สวัสดีค่ะ อิหยังเกาะ หมู่บ้านเมียน้อย เพิ่นทอดปากเป็ดเนาะมื้อเช้านี้ แต่ P'TEM เป็นคนไม่กินเป็ดนะคะ บ่กินเป็ด บ่ถืกกับ บ่รู้อะ บ่มัก มันจะมีเป็ด มันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขา กินบ่ได้แหม กินไม่ได้ บ่าวสวนยางเมียน้อยไหว้เด้อ จากอันเมียน้อยอันไหว้บ่าวสวนยางนะคะ ทักทายกันเนาะ ไอ้หนุ่มสวนยาง มื้อนี้กินอันของหวานนะ มันกินชาไทย แต่สั่งหวานน้อยได้นะ หวานน้อยๆ ดูดบาดแรกอะ รู้สึกว่าหวาน ปากเป็ดอร่อยนะ แพงด้วย เขาจะมีขายเป็นแพ็คเนาะ ในอันแมคโครนะ อันนั้นมันก็เป็นตาทอดแซ่บเด้ เท้ามันน่ะ มันจะเป็นตากรอบ พี่บ่าวสวนยางสวัสดีครับ จากน้องเล็กนะคะ ทักทายครับ จากคุณสุทธิพงษ์นะคะ สุทธิพงษ์ Channel เพิ่นมีช่องได้นี่เนาะ เอาประแจไหมคะ เดี๋ยว P'TEM ใส่ให้ เอาบอกเด้อ ไผต้องการประแจบอกเด้อค่ะ บ่าวสวนยางน้องเล็กครับนะคะ คุณพี่ธนพรก็บอกว่า สวัสดีค่ะ คุณเต็ม สวัสดีเช่นกันนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ P'TEM อยู่อเมซอน อยู่ ปตท. ใกล้บ้าน ผมไปร้านส้มตำมีย่างปากเป็ด บ่าวสวนยางสวัสดีค่ะ จากพี่ธนพรนะคะ คุณธนพรครับ จากพี่บ่าวสวนยางนะคะ พี่ธนพรสวัสดีครับ จากน้องเล็กนะคะ มาพร้อมดอกกุหลาบสีแดงนะคะ ดอกไม้เป็นสื่อแทนแห่งความรักเนาะ เป็นสื่อความรัก เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง <laughs> นั่งอยู่ข้างนอก นั่งอยู่ข้างในมันสิรบกวนเขา แต่วันนี้อากาศดี แต่ว่ามันเป็นแบบ เป็นแสงแบบแสบตานะ ไม่มีแดดแต่เป็นแสงแบบแสบตา สวัสดีหกท่านที่อยู่กับ P'TEM ตอนนี้นะคะ สวัสดีจากจังหวัดนครพนม อำเภอธาตุพนมนะคะ หลายคนถามว่า P'TEM อยู่จังหวัดอะไรนะคะ อยู่นครพนมนะคะ อำเภอธาตุพนม เมียน้อยไหว้ทุกคนเด้อนะคะ จากหมู่บ้านเมียน้อยนะคะ เมียน้อยไหว้ทุกคนเด้อ อย่าลืมไหว้เมียหลวงนะคะ <laughs> น้องหญิงอย่าลืมคารวะพี่หญิงด้วยนะคะ <laughs> เบิ่งหนังจีนหลาย <laughs> รถจนบ่มีหม่องจอดตอนเข้ามาทีแรก ขอบคุณค่ะน้องเล็ก จากพี่ธนพรนะคะ ทักทายนะคะ มื้อนี้ฝนตกริน มื้อนี้ตกรินตอนเช้า เช้าๆ สายๆ นะ เพิ่งหยุดเมื่อกี้นี่แหละ เพิ่งหยุดได้สักพัก เพิ่งหยุดได้สักพักแล้วนะคะ กิ๊กบ่มีติ กิ๊กบ่มีติ ลาวว่ามีแต่เมียน้อย กิ๊กบ่มีบ่ ลาวว่า น้องเล็กถามนะคะ อันหมู่บ้านเมียน้อย กิ๊กบ่มีบ่ บ่มีติ มีแต่เมียน้อย กิ๊กเล็กๆ กิ๊กเด็กอนุบาล สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีสามท่านที่อยู่กับเต็มตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่ธนพร ขอบคุณหมู่บ้านเมียน้อยนะคะ ไปล้างหมาน้อยเรา <laughs> ขอบคุณน้องเล็กนะคะ ขอบคุณบ่าวสวนยางนะคะ ขอบคุณ นำโชคจอมซนนะคะ ขอบคุณคุณพี่วิไลด้วยนะคะ เป็นไผเนาะแวบๆ เมื่อกี้นี่ บ่ได้เอ่ยถึง ขอบคุณคุณออนอมนนะคะ บ่รู้ว่าเพิ่นยังอยู่บ่ น่าจะไปแล้วนะคะ ขอบคุณน้องคุณมอสนะคะ ที่เข้ามาทักทายพี่เต็มเนาะ กินโซว่าติ ไล่กินโซ จักสิกินหยังโซ คุณธนพรเมียน้อยไหว้เด้อ จากหมู่บ้านเมียน้อยนะคะ จากหมู่บ้านเมียน้อย รอพี่ที่ อิหยังเกาะ เพลงอันนั้นนะ รอพี่ที่ บขส. รอพี่ที่ บ่แม่นเนาะ เพลงอันจินตหราแต่ก่อนน่ะแหม อ้ายนัดมารอน่ะนะ ที่ บขส. ขนส่งน่ะนะ มันสิว่าผีบ้าแล้วเนาะ ขอบคุณหัวใจกอดๆ จากคุณธนพรเล่าเรื่องนะคะ เรื่องเล่าเนาะ บ่แม่นเล่าเรื่อง เรื่องเล่า เรื่องเล่า พี่เต็มโชว์กินหมูกระทะบ้าง โอ้โห สิบ่ได้กลิ้งไปซั่นบ่ เต็ม อันข้อยไหว้เจ้าไปฮึ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ <laughs> จำบ่ได้คือกัน <laughs> หนูก็จำบ่ได้คือกันแหม <laughs> กินหมูกระทะโซสิบ่ได้กลิ้งไปบ่ สักมื้อก่อนเนาะ เดี๋ยวสักวันก่อน ให้แบบรู้สึกผอมๆ ก่อน สิไปกินหมูกระทะ <laughs> ไปกินชาบูดีกว่า หมูกระทะมันย่างใส่ไฟฮ้อนไหม ร้อน เมียน้อยไหว้เด้อเต็มจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกรอบกันละกันนะคะ พี่ธนพรหัวเราะ หัวเราะลืมไหว้บ่ ลืมจักสวัสดีหรือยังหั้นนะ บ่แม่นลืม จักสวัสดีหรือยังบ่สวัสดี เอาสวัสดีกัน ส่ำไปเฮ็ดงาน ส่ำไปเฮ็ดงาน อันไหว้กันอยู่เบิดมื้อ ข้อยสวัสดีเจ้าหรือยังมื้อนี้ ข้อยว่า สวัสดีแล้วเด้ ตอนเช้ามาพ้อกันสวัสดีแล้วเด้ เอาเด็กน้อยเข้าแถว ลงมากินข้าวเที่ยง ข้อยเห็นเจ้าหรือยังฮึ ข้อยว่า <laughs> ข้อยเห็นเจ้าหรือยังฮึ สวัสดีนะ ข้อยว่า <laughs> ส่ำกับว่าไปรับกันเนาะ ไปรับกันหั้นนะ ขึ้นรถเนาะ ขึ้นรถไปก็สวัสดีกันแหล้วเนาะ สมมุติว่าผู้หนึ่งไปรับผู้หนึ่งหั้นนะ ผู้หนึ่งขึ้นรถมาก็สวัสดีหั้นนะ บัดนี้ไปฮอดงานบัดนี้ ลงรถไปก็ไปสวัสดีกันอีกอยู่งาน <laughs> ลงรถคนละฝั่งเนาะ ไปพ้อกันไปสวัสดีกันอีก ก็ไม่เป็นไรนะคะ สวัสดีกันมื้อละแปดรอบก็บ่เป็นหยัง ไปก่อนนะพี่เต็มจ้า ขอบคุณน้องเล็กนะคะ ขอบคุณน้องเล็กที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ บ่เป็นหยังนะคะ แวบไปแวบมานี่ก็บ่เป็นหยังนะคะ พี่เต็มก็มาทักทายพอแบบว่าบ่ห่างหายไปจากช่องทางไลฟ์สดเนาะ ช่องทางไลฟ์สด เพราะว่าไลฟ์สดเนี่ยมันบ่ได้ได้ มันไม่ได้ได้เหรียญถ้าไม่มีคนโยนให้เนาะ มันไม่ได้ได้เหมือนคลิปนะคะ พี่เต็มเข้าไปดูแล้วนะคะ ไปเบิ่งสรุป ไปเบิ่งอันนี้แล้ว มันบ่ได้คือคลิปนะคะ มันจะได้เฉพาะที่เขาโยนให้เท่านั้น ถ้าบ่มีคนโยนก็บ่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นช็อตเนาะ 1,000 ต่อ 0.03 1,000 การรับชมต่อ 0.03 แต่ถ้าเป็นคลิปยาวเนาะ ถ้าเป็นคลิปยาวนี่ 1,000 ต่อ 0.5 ถ้าจำบ่ผิดนะ ถ้าพี่เต็มจำไม่ผิดเนาะ จะได้หลายกว่านะคะ 1,000 การรับชมต่อ 0.5 มันจะมีเกณฑ์ให้เบิ่ง แต่ถ้าเป็นอันไลฟ์สดนี่ จะได้เฉพาะเหรียญ จะได้เฉพาะเหรียญ แต่เราจะห่างหายไปจากการไลฟ์สดเลยก็ไม่ได้เนาะ มันสิมีแบบ มันสิเป็นคือแบบ เฮาแบบหายไปจากโลกไลฟ์สดหั้นนะ โลกแห่งการไลฟ์สด แต่ถ้าเฮาลงแต่คลิปอย่างเดียวจั่งซี้แหม พี่เต็มก็พยายามแบบลงคลิปไปด้วยนะคะ ขอบคุณหนึ่งท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ ใครมีธุระอิหยังก็ตามสบายได้เลยเด้อจ้ะ หอม <coughs> หอมมันเขาเจ้าทอดลูกชิ้น อดได้บ่น้อ อยากกินอันนั้นเนาะ อยากกินไส้กรอกอีสาน เลิฟ 7 ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณสุชาติ Channel นะคะ ขอบคุณนะคะ ต้องการประแจบ่เนาะ เพิ่นน่ะเข้ามาหาพี่เต็มนานแล้ว พี่เต็มบ่เคยให้ประแจลาว ให้ประแจลาวก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสองท่านที่อยู่กับคุณตอนนี้นะคะ ถ้าไลฟ์ซื่อๆ นี่บ่ค่อยมีคนอยู่นำพี่เต็มโดนดอก ถ้ากินนี่ โอ้ย ถ้ากินนี่ ดวงตาฟ้าประทานขนาดเลย ไปกินบ่อยๆ ก็รู้สึกว่าอ้วนขึ้น อ้วนขึ้นแล้วนี่ <laughs> ดวงตาฟ้าประทาน สวัสดีห้าท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ เข้ามาแล้วฝากชมคลิปวิดีโอเป็นกำลังใจให้พี่เต็มด้วยนะคะ ใครที่ <coughs> มีจุดประสงค์เป็นกำลังใจให้พี่เต็มกะฝากชมคลิปวิดีโอนะคะ คุณพี่ธนพรเรื่องเล่าบอกว่า ดีค่ะ คุณสุชาติ Channel นะคะ พี่ธนพรเอาประแจบ่จ๊ะ เอาประแจไหมคะ เอาประแจไปแจ้งพี่เต็มได้เลยนะคะ เผื่ออยากไปหาคนอื่นเนาะ เผื่ออยากไปกำลังใจคนอื่นนะ มาแล้วพี่น้องจ๋า เทิงใหญ่เทิงยาว รถพ่วงเข้ามาเติมน้ำมันบ่ หรือใด หรือเข้ามาจอดพัก สวัสดีสามท่านที่อยู่กับเต็มตอนนี้นะคะ พี่ธนพรเอาประแจบ่จ้า แล้วค่ะคุณเต็ม อิหยังเนาะ แล้วค่ะ แล้วค่ะคุณเต็ม อิหยัง อิหยังเนาะ เอาบ่จ้ะ ถ้าเอาพี่เต็มสิใส่ให้นะคะ แจ้งได้เลยนะคะ แต่บางคนเพิ่นก็บ่ต้องการนะคะ บางคนเพิ่นก็ไม่ได้ต้องการเนาะ ขอบคุณสี่ท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ ได้ค่ะ อ๋อ โอเคเนาะ ถ้าต้องการพี่เต็มก็ใส่ให้ได้นะคะ อากาศดีเด้อมื้อนี้นะ บ่ฮ้อน บ่ฮ้อน เพราะว่าฝนตกรินนะคะ ไม่ร้อน ไม่ร้อน ไม่อันนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเลิฟที่ 8 จากใครเนาะ กำลังใจ อ้าย ไอ้ครึ่งบาท สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพร้อมกับเสียงปรบมือ มาพร้อมกับหัวใจบวกๆ นะคะ คุณพี่ธนพรบอกว่า ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรนะคะ เต็มใจนะคะ ถ้าอยาก ใครที่เก็บชั่วโมงอยู่แจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่เต็มไปให้กำลังใจเนาะ ใครที่ต้องการแบบมุงหลังคงหลังคาอย่างนี้นะ เก็บชั่วโมงอยู่มุงหลังคาหยังซี้นะ เดี๋ยวพี่เต็มไปให้กำลังใจ กำลังใจจากใครหนอ ขอเป็นเธอคนนั้นได้ไหม เลิฟที่ 9 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเลิฟที่ 9 นะคะ จากใครเนาะ สวัสดีค่ะ คุณครึ่งบาท จากคุณพี่ธนพรนะคะ อ้ายครึ่งบาทเอาประแจบ่ เอาประแจแจ้งพี่เต็มได้เลยนะคะ กำลังใจจากใครหนอ ขอเป็นเธอให้ฉันได้ไหม ให้มีรัก ให้มีแรงใจ เดินสู้ต่อไป ลุกโชนอีกครั้ง จำเนื้อมันบ่ได้ ขอบคุณสามท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ เอาหลังคา เพิ่นว่า อ๋อ เอาหลังคานะ คุณพี่ธนพรยังขาดหลังคานะ เดี๋ยวพี่เต็มไปเติมหลังคาให้นะคะ เดี๋ยวไปเติมหลังคาให้เด้อ ใครที่ยังไม่ได้นี่ก็เติมหลังคาให้พี่ธนพรด้วยนะคะ อันเบิ่ง ฉันละบ่ถนัดกับอันลูกโป่งอันนี้ ฉันเคยกินแต่กาแฟดำ มันเป็นแบบเพียงนะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดจากคุณพี่ธงชัย ภูคลองหินนะคะ สวัสดีนะคะ ส้มตีนวัว ก็สิเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้องจ๋า ส้มตีนวัวนี่ต้องโพนยางคำ นั่งไปก็เหลียวไปเห็นป้ายหั้นนะ เห็นป้ายว่าเขาเจ้าขายอิหยังแหน่นะ อะโวคาโดปั่น ข้าวโป่ง มาตลอดเด้อ แต่บ่ได้สังเกต วันหยุดมื้อนี้นะ เขาเจ้าไปเที่ยวไปหยังกัน รถหลายหลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่มนัส สร้อยระยะนะคะ แม่นๆ ขอบคุณค่ะ จากคุณพี่ธนพรนะคะ ใครที่สะดวกก็ไปเติมกำลังใจให้คุณพี่ธนพรแหน่เด้อจ้ะ เพิ่นยังต้องการหลังคาอยู่นะคะ ขาดหลายบ่น้อ เดี๋ยวพี่เต็มจะเข้าไปนะคะ เดี๋ยวพี่เต็มจะเข้าไป เขาเจ้ามีหยังขายแหน่ จากใครหนอ ขอเป็นทาน อีก 2 วันก็สิ้นเดือนแล้วเนาะ มนัส สร้อยระยะจ้า จากคุณพี่ธนพรนะคะ ทักทายคุณมนัส สร้อยระยะนะคะ ทำงานไหมคะวันนี้ ขับรถบ่เนาะจ้ามื้อนี้ กำลังใจจากใครหนอ ขอบคุณ 10 ไลค์นะคะ กับสองดวงตาที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เพิ่งลงมาจากบ้านสาวอ้อยก็เลยมา แวะมาซะก่อนซะเด้ เดี๋ยวสิไปให้ค่ะกำลังใจหมู่ใหม่ <laughs> กับหนึ่งท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เต็มก็จะกลับแล้วนะคะ 25 นาทีแล้วมานั่งอยู่นี่กัน เป็นสีหอมๆ กินหยังเนาะ เป็นสีหอมๆ แต่ท้องยังอิ่มอยู่ ท้องยังอิ่มอยู่ ไม่รู้จะกินอะไร อิ่มอยู่ก็คือสิบ่ต้องกินละ <laughs> สวัสดีคุณธงชัยนะคะ จากคุณพี่ธนพรนะคะ คิดอยากกินอิหยังเนาะ ไส้กรอกอีสาน คิดอยากกินไส้กรอกอีสาน ที่มันเปรี้ยวๆ นั่นไหม มีแต่อันแขกทางอื่นไปมาในปั๊ม มีแต่มาแต่ต่างที่ต่างถิ่น ขอบคุณหนึ่งท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ น่าจะเป็นคุณพี่ธนพรนะคะ กับ 10 ไลค์นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณคุณพี่ธนพร คุณมนัส สร้อยระยะ คุณพี่ธงชัย พอภูคองหินนะคะ ขอบคุณไอ้เคิงบาทนะคะ ขอบคุณคุณพี่สุชาติ Channel นะคะ ขอบคุณน้องเล็กไปแล้วนะคะ หมู่บ้านเมียน้อยด้วยนะคะ ขอบคุณพี่บ่าวสวนยางนะคะ น่าจะไปแล้วเนาะ น่าจะแวบไปแล้วก็แวบมานะคะ น่าจะแวบมาแล้วก็แวบไป ไม่ใช่แวบไปแล้วก็แวบมา <laughs> ขอบคุณคุณสุทธิพงษ์ Channel นะคะ เพิ่นอาจจะมีช่องนะคะ ฝากไปให้กำลังใจเพิ่นด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ใครที่อันนี้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างหลังเด้อ ขอบคุณอานำโชคจอมซนนะคะ ขอบคุณคุณพี่วิไลด้วยนะคะ สายดันสายให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> แซ่บบ่ปักเป็ดนี่ เลื่อนขึ้นมาอยากหัว FC พี่เต็มไปไสน้อมื้อนี้ FC บ่มาเลยมื้อนี้ ขอบคุณคุณออนอมนด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณคุณมอสด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณ 11 ไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่วันไปตลาดนะคะ เลิฟที่ 11 สวัสดีนะคะ พี่เต็มกำลังว่าจะลงแล้วนะคะ 28 นาทีแล้วเนาะ อันนิดๆหน่อยๆ แวะมาทักทาย เพราะบ่ห่างหายไปจาก สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณฉี่เสาเฉียงนะคะ <laughs> กำลังว่าจะลง <laughs> กำลังว่าจะลงนะคะ เพราะแวะมาทักทาย เพราะบ่ห่างหายไปจากอันช่องทางการไลฟ์สดเนาะ เพราะว่าบางมื้อก็พี่เต็มก็บ่มีคลิปจั่งซี้แหม บางมื้อก็บ่มีคลิป จักสิว่าจั่งใด <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทีหลังก็บ่เป็นหยังเนาะ ขอบคุณคุณพี่วันไปตลาด คุณฉี่เฉาเฉียงนะคะ จากพี่วันเนาะ สวัสดีนะคะ คุณฉี่เฉาเฉียง สวัสดีค่ะ จากพี่วันนะคะ คุณฉี่เฉาเฉียงก็ปรบมือมาพร้อมอันตุ๊กตาเป็ดน้อยยกนิ้วมาเลย แล้วก็หัวใจบวกๆ มานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ก็สิ 30 นาที พี่เต็มก็สิลงตั๊วเนาะ 30 นาทีพอดีนะ ขอบคุณ 12 ไลค์ ขอบคุณสามดวงตาที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมนะคะ ฝากชมคลิปวิดีโอหลังบ้านให้พี่เต็มด้วยกันละกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องในครั้งต่อๆ ไปกันละกันนะคะ สำหรับไลฟ์นี้พี่เต็มขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้องจ้า บ๊ายบาย